ก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ กลุ่มผู้เลี้ยงหอยบ้านเขาฝาชีค่ะเราเราทำในนามวิสาหกิจชุมชน โดยมีชื่อในการทำการประชาสัมพันธ์ก็คือกระเตงทะเลค่ะ ในของชุมชนเราก็คือบ้านเขาฝาชีจะมีจุดท่องเที่ยวก็คือจะเป็นจุดชมวิวเขาฝาชี ซึ่งจะมีความเกี่ยวพันกับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็คือประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองก็คือหมู่บ้านตรงนี้ค่ะ จะเป็นความเกี่ยวข้องกับประวัติชุมชนประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลก รวมถึงมีวิถีชีวิตชาวบ้านแบบประมงพื้นบ้าน อันนี้คือจุดเด่นของชุมชนค่ะ ก็ทุกๆอย่างนะคะ ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ยันถึงวิทยากรแล้วก็ผู้จัดนะคะ ก็ทำให้ได้ความรู้เพื่อนำกลับไปพัฒนาชุมชนมากขึ้นในสิ่งที่บางอย่างเราก็ไม่ได้รู้ค่ะ ขอบคุณสำหรับโครงการดีๆนะคะ ที่ที่ทำให้แบบผู้ประกอบการตัวเล็กๆ หรือ คนที่มีความสนใจในการทำธุรกิจที่อยากจะแบบต่อยอดพัฒนามากขึ้นอ่ะได้นำความองค์ความรู้ต่างๆที่ได้อะค่ะ กลับไปพัฒนาชุมชนของตัวเอง หรือผลิตภัณฑ์ของตัวเองค่ะ
กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พร้อม ปรับและเปลี่ยน SME ให้ดีพร้อม สนใจขอรับบริการและติดตามข้อมูลข่าวสารโครงการดีๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดี ไอ ดอท ดี ไอ พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ Facebook Fanpage กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม โทร ศูนย์สอง สี่สามศูนย์ หกแปดเจ็ดหนึ่ง สอง